สวัสดีครับเพื่อนๆ ตรงที่ยืนอยู่นี้คือ ใกล้กับสี่แยกพระราม 9นะครับ อาคารฟอร์จูน ห้างฟอร์จูน ฝั่งตรงข้ามก็คือห้างเซ็นทรัลพระราม 9นะครับ ถนนรัชดาภิเษกนี้ก็จะมีโรงแรมซัมเมอร์เซ็ต นั่นคือกลุ่มของทรูนะครับ อาคารกลุ่มนั้นเป็นของกลุ่มบริษัททรูนะครับ ด้านนี้เมื่อก่อนเป็นอาคารของซีเกตนะครับ บริษัทซีเกตบริษัทที่ทำเกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ในคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นของอะไรไปแล้ว เมื่อก่อนเป็นสำนักงานของบริษัทซีเกตครับ นั่นคือกลุ่มทรูนะครับ ตึกทรู โรงแรม เซ็นทรัลพระราม 9นะครับ ด้านนี้ ฟอร์จูนอยู่ตรงข้ามกันนะครับ แดดแรงมาก ไม่ได้มานานตรงนี้เปลี่ยนไปเยอะครับ แดดแรง เข้าร่มก่อน ถนนรัชดาภิเษก ช่วงสี่แยกพระราม 9นะครับ สี่แยกฟอร์จูน แดดแรงมากๆวันนี้ อยู่ท้องฟ้านะครับ ฝั่งนี้คือบริษัท True Corporation นะครับ ตึกของ True ตรงนี้คืออาคาร อะไรจำไม่ได้แล้วครับ ชื่ออาคารตรงนี้ แต่อยู่ข้างๆกับ Fortune นะครับ ด้านโน้นคือ Fortune นะครับ Fortune Town ฝั่งตรงข้ามกับ Fortune คือเซ็นทรัลพระราม 9นะครับ ตึกด้านโน้น สี่แยกพระราม 9ที่เห็นรถวิ่งอยู่นี้คือถนนรัชดาภิเษกนะครับ ตรงนั้นก็คือ เดอะแกรนด์ รามานายนะครับ อาคาร เดอะแกรนด์ พระราม 9นานๆจะมาแถวนี้ทีครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย สมัยเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วตรงนี้ยังเป็นพื้นที่ว่างๆอยู่ครับ เป็นที่จัดงานแฟร์งานอะไรต่างๆนะครับ ตรงก่อนที่จะสร้างฟอร์จูนขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้จะมี ดิสโกเทคสมัยก่อนนะครับ ชื่อ ฟาโรดิสโกเทคนะครับ อยู่ตรงฟอร์จูนก่อนที่ฟอร์จูนจะสร้างขึ้นมา เมื่อก่อนสองฝั่งนี้เซ็นทรัลพระราม 9กับฟอร์จูนนี่เป็นพื้นที่ว่างๆสำหรับจัดงานแฟร์ต่างๆนะครับ งานแสดงเฟอร์นิเจอร์ งานอะไรต่างๆนะครับ แต่นานมาแล้วนะครับ 30 ปีแล้ว อันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะครับ นานจะโผล่มาแถวนี้สักที เปลี่ยนไปเยอะครับ เมื่อก่อนตรงนี้ตึกนี้ที่เห็นนี่คือ อาคารของสำนักงานบริษัท ซีเกตนะครับ บริษัทผลิต ชิ้นส่วน IC คอมพิวเตอร์ ทำฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ยี่ห้อซีเกตนะครับสำนักงานตรงนี้ อยู่ข้างกับสถานทูตจีนนะครับ อยู่ติดกับสถานทูตจีน ถัดจากตึกนี้ไปคือสถานทูตจีนนะครับ ฝั่งตรงข้ามคืออาคารทรู แล้วก็มีสถานบันเทิงย่านนี้ก็คือฮอลลีวูด ฮอลลีวูดนะครับเอนเตอร์เทนเมนต์แหล่งเที่ยวของย่านรัชดาชื่อดังนะครับฮอลลีวูด นี่โอเคนะครับผม มาเดินชมบรรยากาศย่านถิ่นเก่าครับเซ็นทรัลพระรามเก้าฟอร์จูนทาวน์สี่แยกพระรามเก้านะครับ ถนนรัชดาภิเษก ระหว่างรอครับ มีงานเข้ามาตรงนี้ นานๆจะโผล่เข้ามาที เป็นลุงหลงกรุงไปแล้วโอเคนะครับผม บ๊ายบายครับ